พี่อาร์มไปหานายกกันดีกว่า นายกเศรษฐา
อืม
ท่องให้ขึ้นใจ
<laughs>
<laughs> ก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่คุณผู้ชมค่ะนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินลงพื้นที่ไปเชียงรายวันนี้อยู่เชียงใหม่เมื่อวานไปเชียงรายนะคะ
ครับ อ่า ครับ
ไปพบปะพี่น้องประชาชน
มันก็ดูไม่ค่อยชินจริงๆนะ ไม่ใช่แค่การเรียกอย่างเดียวนะ แต่หมายถึง การทำงานของสื่ออากัปกิริยาของตัวนายกเอง การแต่งตัวของนายกอย่างเงี้ย
รองเท้าผ้าใบสีขาวอย่างนี้เป็นต้น
เออ
แต่ว่าสิ่งสำคัญคือคุณเศรษฐาเด่นมาก ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามเพราะสูง
สูงเป็นนายกตัวสูง
<laughs> ใช่ค่ะ
เออ
ไปหากลุ่มชาติพันธุ์ใช่ไหมคะ แล้วก็มีการไปพูดคุยกับพวก
ครับ
ที่เขาอยู่ทำติดชายแดน มันก็มีปัญหาเรื่องของปัญหาการค้าสิทธิ์การเข้าถึงของคนที่ไม่ได้มีสัญชาติอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อ่า ครับ
แล้วก็พบปะกลุ่มชาติพันธุ์พูดคุยกันแล้วจากนั้นท่านก็เดินทางไปปฏิบัติภารกิจต่อที่เชียงใหม่คือวันนี้
แม่นี่ชื่นมื่นเชีย
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
ดอกไม้ต้องมานี่ และดอกไม้ต้องเป็นสีแดงด้วยนะ
อันนี้ที่เชียงรายเมื่อวานอยากให้ดูคนไปด้วยอ่ะ
อ่า ไหนมีใครบ้างเนี่ย
คนไปด้วยลองดูมีใครบ้าง
ข้างๆมีคุณพิเชษฐ์ใช่ไหม มีคุณสุริยะอยู่ข้างหลังเมื่อกี้ เห็นแวบๆเหมือนมทหนูก็ลงพื้นที่ด้วยไหม
ไปด้วยค่ะ
อ่า
นี่เด่นไหมเด่นไหมเด่นสุดเลยคือถ้ามองระยะไกลก็จะเห็น
เด่นเลย <laughs>
นายกเศรษฐามาแต่ไกลอ่ะ
ตามหาตัวนายกไม่ยากเลย
โอ้ไม่ยากเลยจริงๆอ่ะมีคุณอนุทินนี่เห็นไหมคะข้างหลังคุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
นี่ คุณอนุทิน ครับ
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
โอ้
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ไปด้วยกันนะคะเดินทางไปรับฟังสถานการณ์การค้าชายแดนและอื่นๆที่ด่านพรมแดนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายสะพานข้ามลำน้ำสายแห่งที่1ชายแดนไทยเมียนมาโดยมีหน่วยงานภาครัฐและเอกชนแล้วก็ชาวบ้านนะคะที่แตกต่างกันหลากหลายชาติพันธุ์หลายกลุ่มมารอต้อนรับถ่ายรูปคึกคัก
ครับ อืม
นายกเศรษฐาบอกว่าจังหวัดเชียงรายเนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์การค้าที่สำคัญที่สุดอีกแห่งของประเทศไทยทำให้เดินทางไปเยือนเป็นแห่งแรกๆนับตั้งแต่เป็นนายกรัฐมนตรีส่วนในพื้นที่ที่เรียกร้องเข้ามาอย่างเช่นขอมอเตอร์เวย์เชียงรายเชียงใหม่หรือกรณีวีซ่า
อ่า
on arrival ให้ชาวเมียนมาที่เข้ามาทำธุรกิจเพราะว่ามันก็พรมแดนใกล้กันใช่ไหมคะ
อ่า ครับ
เดี๋ยวนายกเศรษฐาบอกเดี๋ยวไปหารืออีกครั้งทั้ง
คือตอนนี้เรามีวีซ่าฟรี
ใช่
ให้คนจีนกับคนคาซัคสถานเข้ามาเที่ยวใช่ไหมแต่ว่าชาวเมียนมาเขาบอกว่าไม่ต้องเอาวีซ่าฟรีเขาก็ได้ขอเป็น arrival ให้เขาเข้ามาดีกว่าสะดวกหน่อย
มาถึงได้ไหมเพราะว่ายังไงก็ต้องเข้ามาอยู่แล้วคุณเศรษฐาบอกเดี๋ยวรับเรื่องไว้แล้วเดี๋ยวจะไปหารืออีกครั้งจะพยายามทำเรื่องที่ทำได้ก่อน
อืม
แล้วก็เดี๋ยวไปหารือทั้งเรื่องงบประมาณแล้วก็ความมั่นคงด้วยอ่ะฟังกันค่ะ
ผมก็เสนอแนะไปว่าเราควรจะตั้งคณะทำงานระหว่างภาคเอกชนกับภาครัฐแล้วเรียงลำดับความสำคัญลงมาว่าอะไรที่สามารถเป็น quick win ได้อะไรที่สามารถทำได้เพื่อกระตุ้นการค้าระหว่างประเทศ
ส่วนที่ไปเจอกับกลุ่มชาติพันธุ์นะคะสิ่งที่จะพิจารณาก่อนเนี่ยก็คืออย่างกลุ่มชาติพันธุ์ที่ยังไม่มีบัตรเอกสารสิทธิ์คุณเศรษฐาบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งรีบดำเนินการให้ก่อนเป็นอันดับแรกก็จะต้องดูปัญหาที่นำมาดำเนินที่ทำมาว่าทำไมถึงออกบัตรช้ามันอยู่ในขั้นตอนไหนอาจจะเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอก็จะเสริมเข้ามาดำเนินการในส่วนนี้ ส่วนวันนี้และวันพรุ่งนี้ค่ะนายกเศรษฐาพร้อมทีมงานจะอยู่ที่เชียงใหม่นะคะเมื่อวานไปเชียงรายวันนี้อยู่เชียงใหม่นะคะ
อืม ครับ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย